สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ โอ้โห ในรอบเกือบครึ่งเดือนนะครับผม เกือบครึ่งเดือน ตั้งแต่สงกรานต์นะครับ จนจะสิ้นเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสิ้นเดือนแล้ว ไม่มาที่ ลานปู่นะครับ บรรยากาศ เช้าๆนะครับ อากาศดีนะครับ ถึงจะร้อนหน่อยเนาะ แต่ก็มีลมนะครับ ถ่ายเทตลอดเวลานะครับ ลมก็ถ่าย ตลอด เซลฟี่กับปู่นะ ไม่ได้เซลฟี่นานละ เช้าก็ลุงช่างนะครับ ลุงช่างก็ไปตลาดนะ เห็นไปตลาดแต่เช้านะครับ ยูทูบเรา เสือนะฮะ เสือ หา เอฟ ซี เดินดูบรรยากาศ ด้านบนหน่อยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ป้าดานะ ทางว่ารถน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะ พี่ปุ๊ เสือนะฮะ คนก็ ทำหน้าที่เนาะของแต่ละท่านนะครับ ก็เป็นประจำทุกวัน พาเดินดูบริเวณด้านหน้าปูนะ นี่พื้นที่ใหม่นะ พื้นที่ใหม่ โอ้โห มีแนวเขตนะครับ แนวเขต เชือกนะครับ แนวเขตเชือก เชือกฟางนะ เชือกฟางนี่วางแนวละ เตรียมปลูก ต้นโมกนะ ไปดูในคลิปนะครับ นี่เซลฟี่ปูนะฮะ ที่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ที่มาที่ลานองค์ปู่นะครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปคู่กับองค์ปู่ได้นะครับ สวยงามนะครับ ปู่ปาริจิตนาคราชตั้งสง่างามอยู่บนพื้นที่ สิบหกไร่นะ สิบหกไร่ รวมของพี่หนึ่งด้วยนะ ที่จำปาดงครับ จำปาดง เดี๋ยวเดินไปดูด้านล่างนะครับ โอ้โห มีอะไรให้ถ่ายเยอะแยะเลยนะครับ พอพื้นที่ก็กว้างขึ้นนะ โอ้โหไม่ได้มาหลายวันนะฮะ ตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับจากหลังคาที่อยู่ตรงนี้ย้ายไปอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ เอฟ ซี ครึ่งเดือนนะไม่ได้มานะครับในภารกิจและหน้าที่แล้วก็ช่วงสงกรานต์นะครับก็เดินทางกลับบ้านนะภูมิลำเนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ โอ้ นี่บรรยากาศ นิวคาเฟ่ นิวทีพีคาเฟ่นะครับ สวยงามนะครับเนี่ย เทพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวรอนะฮะรอดูการอัปเดต อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า ช่างนะครับจะ บิวหรือว่าออกแบบมาในรูปแบบไหนนะ พวกเราก็ รอเป็นกำลังใจให้นะครับ สวยงามนะครับนี่ เทพื้นเรียบร้อย ความหนาสวยงาม ก็เห็นป้าว่านะ ก็เดี๋ยวรอนะครับรอ รอดูนะตอนนี้ยังไม่นิ่งนะร้านกาแฟก็มีข่าวนะว่าจะย้ายไอ้ตรงนู้นนะครับ หรือว่าไม่ย้ายนะก็รอติดตามนะครับรอติดตามนะครับเรารออัปเดต กับพวกเรานะยูทูบเบอร์ที่อยู่ทุ่งนาไปเรื่อยๆนะครับ คนป้าแตน ไอ้ไม่ใช่มนโอม Channel ป้าแตน Channel นะครับผม รอรอลุ้นรอติดตามนะครับรออัปเดตอย่าให้คลาดสายตาเลยนะครับอย่าให้คลาดสายตาเลยเพราะว่า มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆวันนะครับเนี่ยเอ็มไม่ได้มาครึ่งเดือนนะฮะ เอ็มไม่ได้มาครึ่งเดือนโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ เปลี่ยนไป โอ้โห เยอะเนี่ยตรงตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ก็เปลี่ยนนะฮะทีแรกตั้งอยู่นี่นะครับ ย้ายมาข้างถนนนะด้านติดถนนด้านหน้านะครับติดถนนด้านหน้านี่ ก็จะไว้รับรองลูกค้านะครับ ไว้รับรองไว้บริการลูกค้าที่เดินทางมานะครับสามารถจอดแล้วก็ซื้อกาแฟได้เลยนะครับซื้อกาแฟสด เดี๋ยวรอนะรออัปเดตอีกทีนึงนะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะเดี๋ยวดูแนวต้นโมกนะแนวต้นโมกเนี่ย นี่ต้นโมกก็ถึงแนวแล้ว เตรียมปลูกแล้วนะครับเนี่ย งานไวนะงานไวคือแบบคิดแล้วทำเลยนะครับเนี่ย คิดแล้วลงมือทำเลยนะครับ แนวต้นโมก อ๋อเป็นเขต แนวเขตเดียวกันนะ เอฟ ซี นี่ แนวเขตเดียวกันกับฝั่งนี้นะครับ อืม ก็จะเป็นแนวเขตบริเวณลานปูเลยนะ ฝั่งนู้นก็อ้อมไป ชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจน ถ้าบินโดรนนะ บินโดรนมุมสูงจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า จะสวยงามแค่ไหนนะ สำหรับแนวเขตที่ปลูก ต้นไม้นะครับ เป็นแนว เขตเป็นรั้วนะฮะ สำหรับต้นโมก ดูมุมกว้างๆนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูมุมกว้างๆ ก็ ขอบคุณนะผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ซื้อพื้นที่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ทุกล็อกนะครับ ทุกล็อก ก็รอ อัปเดตนะครับ ความสวยงามความเจริญณที่ตรงนี้ นี่แนวเขต นี่ ก็จะถึงประมาณนี้นะครับ พื้นที่ ลานปู่ สวยงามนะครับ กว้างใหญ่นะเนี่ย โอ้โห มีพื้นที่ใช้สอยอีกเพียบเลย ก็รอดูรออัปเดตนะว่าลุงป้า จะทำเป็นพื้นที่ตรงไหนนะครับ นี่ก็จะทำเป็นถนนตัดนะ ถนนตัด ตัดที่นาไป เพราะว่าพี่หนิงก็แบ่งล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกขายละ ฝั่งนี้นะฮะ โอ้โห เอฟ ซี ครับ สุดอลังการงานสร้าง เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก โอ้ถึงกับอึ้งเลยนะครับผมก็อัปเดตนะครับ อัปเดตล่าสุดที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าของบริษัท มนโอมโฮมซับทุกตัวทุกผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ลูกช้างปลาสวนผักนะครับ ในการพัฒนาพื้นที่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ